สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังทุกท่าน พบกันอีกครั้งกับพอดแคสต์ ชุดตำนานเรื่องเล่าเกร็ดความรู้เรื่องลี้ลับ สำหรับในคลิปนี้จะเสนอเรื่อง ดวงพระวิญญาณเสด็จเตี่ย เพื่อรำลึกถึงพลเรือเอก พระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ ซึ่งในวันที่ 19 ธันวาคม เป็นวันคล้ายวันประสูติของท่านนะคะ เชิญทุกท่านรับฟังด้วยกันค่ะ เมื่อเข็มแห่งกาลเวลาย่ำนาทีแรก เคลื่อนเวลาเข้าสู่วันที่ 19 ธันวาคม บทเพลงแห่งราชนาวีที่ดังกระหึ่มผ่านเครื่องขยายเสียง ประกาศพระนาม อาภากร อันเกรียงไกรเหนือท้องทะเล 1,500 ไมล์ ณ บริเวณพระอนุสาวรีย์ ที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระนครนางเลิ้ง บทเพลงนี้เสมือนอาณัติสัญญาณให้ผู้มีศรัทธาเหนียวแน่นกลุ่มแรก ได้เริ่มต้นจุดธูปเทียน พร้อมดอกกุหลาบสีแดง เพื่อสักการะบูชา เตี่ยของลูก กลิ่นธูปควันเทียนและดอกกุหลาบ ที่วางเรียงรายจากฐานพระอนุสาวรีย์ล้นท่วมถึงพระบาท ผู้คนทั้งหลายที่ต่างยืนยันเพื่อตอกย้ำ ความภักดีมิเสื่อมคลาย จวบถึงค่ำคืนของวันที่ 19 ธันวาคม วันคล้ายวันประสูติของพระเจ้าบรมวงศ์เธอ พระองค์เจ้าอาภากรเกียรติวงศ์ กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ เสด็จเตี่ย หรือพลเรือเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ ทรงสักยันต์ทั้งพระองค์ตั้งแต่สมัยวัยหนุ่ม รูปสักมีดังนี้ หนุมาน ลิงลม บริเวณพระชง เพื่อเดินเร็ว มังกรเลื้อยพันบริเวณแขน อักขระบริเวณข้อนิ้วเพื่อชกต่อยหนัก บริเวณอุระสัก รศ.112 ตราด เพื่อจำไม่ลืมกับการบุกรุกของกองเรือรบฝรั่งเศสที่ปากแม่น้ำเจ้าพระยา หลังเหตุการณ์นี้ไทยต้องยอมเสียดินแดนฝั่งซ้ายแม่น้ำโขง เพื่อแลกกับอธิปไตยของไทยโดยรวม พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงเริ่มตระหนักว่า การว่าจ้างชาวต่างประเทศเป็นเรื่องไม่น่าวางใจ และทรงริเริ่มฝึกนายทหารเรือเพื่อปฏิบัติหน้าที่แทนชาวต่างประเทศ เหตุการณ์นี้เกิดเมื่อพระองค์เจ้าอาภากรยังทรงพระเยาว์เพียง 13 ชันษาเท่านั้น เหตุนี้จึงทำให้พระองค์ท่าน ทรงมุ่งมั่นในการศึกษาวิชาทหารเรือ เพื่อกลับมารับใช้บ้านเมือง หม่อมเจ้าเริงจิตแจรงอาภากร พระธิดาของเสด็จในกรม มีบันทึกยืนยันว่า ทรงสักทั้งองค์ตั้งแต่สมัยหนุ่มๆ เล่ากันต่อมาว่า เมื่อหลวงปู่ขันวัดนกกระจาบจะสักอาคมเพิ่มเติมให้ ปรากฏว่าพระวรกายไม่มีที่ว่าง จึงได้อักขระ ณ คำเดียวที่บริเวณกันทมณีหรือลูกกระเดือกเท่านั้น การที่เสด็จเตี่ยกราบเกจิอาจารย์ขอเป็นศิษย์กับทุกอาจารย์ที่ได้พบนั้น ทำให้พระองค์ทรงเป็นศิษย์หลายครู ครูบาอาจารย์ของพระองค์นั้นมีดังนี้ หลวงปู่ดำภูเก็ต หลวงพ่อกลั่นวัดพระญาติ หลวงปู่สุข วัดอู่ทอง ปากคลองมะขามเฒ่า ปัจจุบันเรียกวัดมะขามเฒ่า หลวงพ่อเงินวัดบางคลาน หลวงพ่อจรวัดดอนรวบ หลวงพ่อเจียม ชลบุรี หลวงพ่อพุ่ม วัดบางโคล่นอก หลวงพ่อเขียว วัดเครือวัน หลวงปู่ขัน วัดนกกระจาบ แต่ที่พระองค์ท่านผูกพันจริงๆ ใกล้ชิดเป็นพิเศษ มีเพียง3รูปคือ หลวงปู่สุข หลวงพ่อเงิน และหลวงพ่อพริ้งเท่านั้น ขอทุกท่านรับฟังประสบการณ์อันเร้นลับบางส่วนของแต่ละคนที่เชื่อว่าได้สัมผัสกับดวงพระวิญญาณเสด็จเตี่ยกันนะคะ เมื่อพระอนุสาวรีย์สร้างเสร็จใหม่ๆ เช้าวันหนึ่งมีการบวงสรวงเสด็จพ่อ อาจารย์ธรรมนูญอัคคพานิช ผู้อำนวยการ ปรารภกับอาจารย์เพิ่มศักดิ์วรยางกูลว่า อยากอัญเชิญในหลวงเสด็จเปิดพระอนุสาวรีย์ อาจารย์เพิ่มศักดิ์นั้นคุ้นเคยอยู่กับสำนักพระราชวัง เพราะเคยพานักเรียนไปทัศนศึกษาบ่อย สายวันนั้น เขาจึงไปปรึกษากับไกด์ชื่อเกรียงไกร ไกด์ผู้นี้เป็นคนพาอาจารย์เพิ่มศักดิ์ไปที่สำนักราชเลขาธิการ โดยเจ้าหน้าที่ได้นำตัวอย่างหนังสือมาให้ดู เขาคัดลอกตัวอย่าง แล้วกลับวิทยาลัย พิมพ์และเดินทางกลับไปยื่นที่สำนักราชเลขาธิการในบ่ายวันเดียวกัน1 เดือนครึ่งผ่านไป ทางสำนักราชเลขาธิการมีหนังสือด่วนที่สุด ถึงโรงเรียนให้ส่งตัวแทนมาพบ และแจ้งว่าทางวิทยาลัยต้องดำเนินการประสานกับสำนักพระราชวัง ตำรวจท้องที่ กรมโยธาธิการ เป็น4หน่วยงานเพื่อจัดเตรียมความพร้อมในการรับเสด็จ เพิ่มเติมอีกหน่วยหนึ่งคือ เทศบาล เนื่องจากเส้นถนนด้านหน้าอนุสาวรีย์ไม่สวย ไปเทศบาลก็เจอกับลูกศิษย์คนหนึ่งที่ผมเคยฝากเรียนอยู่แผนกนี้พอดี ผมบอกว่าช่วยหน่อย พรุ่งนี้มาทำให้เลย อาจารย์เพิ่มศักดิ์วรยางกูลว่า วันเสด็จ ผู้คนและนักเรียนล้นหลาม จนต้องประชุมเด็กเพื่อไม่ให้เกิดความโกลาหล ผมขออนุญาตอาจารย์ธรรมนูญว่า ขอเรียกประชุมที่หน้าเวทีกลางแจ้ง ผมบอกว่างานจะสำเร็จหรือไม่ อยู่ที่พวกเธอทุกคน ไม่ได้อยู่ที่ครู หรือว่าคนแต่งกายชุดขาวที่พวกเธอเห็น พวกเราเกือบ 5,000 คน ข้างนอกอีกเท่าไหร่ เวลาที่ในหลวงท่านเสด็จ ถ้าเธอเฮกันเข้าไปอะไรจะเกิดขึ้น ตำรวจก็จะเอาไม่อยู่ อาจารย์เข้าใจว่าทุกคนอยากจะชื่นชมบารมีท่านใกล้ๆ แต่อยากจะขอร้องพวกเธอกับเหล่าคณาจารย์สักครั้ง ขอให้ไปเข้าแถวทั้งสองฟากฝั่ง ตั้งแต่แยกถนนราชดำเนินไล่มาถึงโรงเรียน เวลาที่รถยนต์พระที่นั่งผ่าน ผู้ชายให้ถวายคำนับ ผู้หญิงให้ถอนสายบัว และอยู่ที่นั่นจนกว่าในหลวงจะเสด็จกลับ และไม่มีการซักซ้อมกันมาก่อน รุ่งขึ้นหนังสือพิมพ์ฉบับหนึ่งลงชมเชยว่า เป็นภาพที่สวยงามมาก ทุกอย่างที่ดำเนินงานเรียบร้อยอย่างน่าอัศจรรย์ อีกเรื่องหนึ่งปรากฏในหนังสือ นาวิกศาสตร์ เล่าความโดยคุณประภัยศรีเลิศบรรณพงศ์กรรมการผู้จัดการบริษัท TF Enterprise จำกัด ได้เล่าไว้ว่า ย้อนกลับไปเมื่อปี 2531 น้องป้อลูกชายวัย 8 ขวบ ที่กำลังเรียนอยู่ที่โรงเรียนอัสสัมชัญกรุงเทพ ป่วยเป็นโรคไขกระดูกฝ่อ อันหมายถึงไขกระดูกไม่ผลิตเลือดมาเลี้ยงร่างกาย โรคนี้ต้องได้รับการดูแลเป็นพิเศษ และต้องระวังโรคแทรกซ้อน โดยเฉพาะการติดเชื้อ ตามขั้นตอนต้องเปลี่ยนและถ่ายเลือดอย่างสม่ำเสมอ น้องป้อเลือดกรุ๊ป B RH บวก ซึ่งเป็นเลือดกรุ๊ปที่หายาก ต่อมาน้องป้อติดเชื้อบิด ถ่ายเป็นมูกเลือด อาการน่าเป็นห่วง จนต้องเข้าห้อง ICU วันหนึ่งระหว่างเฝ้าไข้น้องป้อ คุณประภัยศรีผู้เป็นแม่และลูกสาวอีกคน ได้ยินเสียงดนตรีไทย อีกทั้งน้องป้อก็เพ้อว่า คุณแม่ เครื่องสายดนตรีไทยมารับน้องป้อแล้ว คุณแม่มานั่งทับน้องป้อทำไม ที่โรงพยาบาลรามาธิบดีมีศาลเสด็จพ่อกรมหลวงชุมพร เธอจึงวิ่งไปสักการะท่าน เพราะนับถืออยู่แต่เดิม อีกทั้งระหว่างที่น้องป้ออยู่โรงพยาบาล เธอได้นำเหรียญเสด็จพ่อไว้ที่ใต้หมอนน้องป้อ เสด็จพ่อ ลูกสื่อความหมายกับคนที่มารับลูกชายไม่ได้ ลูกขอให้เสด็จพ่อช่วยบอกเขาด้วยว่า ลูกไม่ให้เขาเอาลูกชายไป ลูกจะทำทุกอย่างที่เขาต้องการ ลูกจะบวชชีให้ และลูกจะเป็นคนดี อบรมลูกชายให้เป็นคนดี ลูกชายยังเล็กอยู่ ถ้าลูกชายหายแล้ว เมื่ออายุ 20 ปี ลูกจะให้ลูกชายบวชให้เจ้ากรรมนายเวรและทำบุญกุศลต่อไป ว่าแล้วก็ตักน้ำมนต์ในตุ่มเล็กๆข้างศาล และนำไปสาดไล่สิ่งอัปมงคลให้ออกนอกหน้าต่างที่ห้องพยาบาลของลูก แล้วเหตุประหลาดก็ปรากฏขึ้นต่อมาว่า นายสิบทหารบกท่านหนึ่งชื่อพีรยุทธบุญเกษม เดินทางมาจากจังหวัดนครนายก มาขอพบเธอเพื่อจะมาให้เลือดน้องป้อ เพราะเขามีเลือดกรุ๊ปเดียวกัน ความสงสัยได้คำตอบเพียงว่า มีคนบอกให้มา เขาต้องมา การให้เลือดครั้งนี้ให้แบบปกติไม่ได้ ต้องให้พลาสมา คือให้เกล็ดเลือดโดยการดูดเลือดจากแขนข้างหนึ่ง แล้วเอาแต่เกล็ดเลือดและเม็ดเลือดขาว แล้วคืนเม็ดเลือดแดงกลับเข้าแขนอีกข้าง วิธีการนี้ใช่ว่าทุกคนที่มี ประสงค์จะให้เลือดจะทำได้ แต่คุณพีรยุทธสามารถทำได้ เมื่อเสร็จภารกิจแล้วเขาก็กลับโดยไม่รับเงินค่าตอบแทนใดๆ เพียงแต่บอกว่าขอดูหน้าเด็กมีบุญหน่อยเท่านั้นเอง ล่วงเลยจนถึงปี 2542 ถึงได้พบกันอีกครั้ง เพราะเธอพยายามสืบคนผู้มีพระคุณจนเจอ คำตอบเดิม มีคนบอกให้มา ผมต้องมา แต่ครั้งนี้เขาบอกว่า หน้าที่เขายังไม่หมด ยังมีหน้าที่ต้องมาพบเธออีกครั้ง ต่อมาในปี 2543 คุณพีรยุทธก็กลับมาอีกครั้ง และได้มอบสิ่งหนึ่งให้ นั่นคือเหรียญกรมหลวงชุมพร รุ่นข้าวหลามตัด ที่แจกในงานพระราชทานเพลิงศพ เมื่อปี 2466 ที่ท้องสนามหลวง ครั้งนี้เขาบอกกับเธอว่า หมดหน้าที่แล้ว คำตอบชัดเจนอยู่แล้ว ไม่ต้องอธิบาย สัจจวาจาที่คุณประไพศรีเลิศบรรณพงศ์ให้ไว้ที่ศาลเสด็จเตี่ย ที่โรงพยาบาลรามาธิบดี เธอได้ทำครบถ้วน เธอบวชชี รักษาศีลแปดที่วัดรามโกมุตบางแสนจังหวัดชลบุรี และลูกชายเมื่อจบปริญญาตรีแล้ว บวชที่วัดยาง ซอยอ่อนนุช พระโขนง กรุงเทพ ปฏิบัติตัวเป็นคนดี ถวายเป็นพระราชกุศล แด่กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์อย่างต่อเนื่องจนถึงปัจจุบัน เรื่องราวประสบการณ์ของคุณประภัยศรีเลิศบรรณพงศ์ ยังไม่จบเพียงเท่านี้ เมื่อคุณกิรณาพิชิตมโนธรรม ซึ่งคุณแม่ของเธอเป็นโรคเดียวกับน้องป้อ ได้โทรไปปรึกษา เพราะสืบค้นข้อมูลใน Google แล้วเจอเรื่องนี้ เมื่อแม่อยู่ในอาการโคม่า คุณกิรณาได้รับคำแนะนำจากคุณประภัยศรีว่า ให้ลองบอกกล่าวกับเสด็จเตี่ย โดยการจุดธูปกลางแจ้งดู ผลปรากฏว่าทุกวันนี้ แม่เธออาการดีขึ้น และเธอเองก็ไม่ได้มีความวิตกกังวลเหมือนช่วงแรกๆ แม่เล่าให้ฟังว่า เมื่อตอนที่นอนอยู่ที่โรงพยาบาลบ้านแพ้ว เห็นใครก็ไม่รู้จัก นุ่งโจงกระเบน หน้าตอบ จมูกโด่ง มาเป่าพรวดพรวดที่เข่า3 ครั้ง แม่เล่าให้คนแถวบ้านฟัง คนแถวบ้านว่าต้องเป็นกรมหลวงชุมพรแน่ แม่อาการดีขึ้น เธอโทรไปหาคุณประภัยศรีสอบถามว่า จะไปบูชาเสด็จเตี่ยได้ที่ไหน เมื่อแรกคิดว่าต้องไปถึงปากน้ำ แต่คนขับรถบอกว่าไม่ต้องไปไกลหรอก ศาลที่ผมขับรถผ่านทุกวัน ห่างจากบ้านนิดเดียว นั่นแหละศาลเสด็จเตี่ย นายทหารเรือท่านหนึ่งมาสร้างไว้ ดังนั้นทุกวันเสาร์คุณกิรณาพิชิตมโนธรรม ต้องมาไหว้เสด็จเตี่ยเป็นประจำไม่ได้ขาด สำหรับอนุสาวรีย์และศาลของเสด็จเตี่ย กรมหลวงชุมพรนั้นมีเป็นจำนวนมาก เช่น วิหารคดวัดโพ ซึ่งที่นี่ได้ย้ายมาจากศาลเดิมบริเวณสะพานเทวกรรม ซึ่งได้สร้างตั้งแต่สมัยที่เสด็จเตี่ยยังทรงพระชนชีพอยู่ ต่อมาเมื่อมีการตัดถนนผ่าน ศาลแห่งนี้จึงได้ย้ายมาตั้งอยู่ที่วิหารคดวัดโพท่าเตียน หลายคนที่มีประสบการณ์ดวงพระวิญญาณเสด็จเตี่ย มีความประทับใจในความเป็นสุภาพบุรุษลูกผู้ชายของเสด็จเตี่ย และในโลกวิญญาณเขาว่า ท่านหวงคนของท่านมาก บริวารเยอะ ใครที่เกี่ยวพันกับท่าน จะด้วยชาติภพ ด้วยสัจจะวาจา ด้วยบุญ ท่านจะมีเหตุดลใจให้กลับมานับถือท่าน อีกอย่างคนที่นับถือเสด็จเตี่ยแล้ว ในโลกวิญญาณแล้ว เจ้าพระองค์อื่นจะไม่กล้ายุ่ง จะด้วยเกรงใจในพระบารมีหรืออะไรก็แล้วแต่ ถ้าการศึกษาจากประวัติของท่าน สมัยที่ยังดำรงพระชนชีพ ก็มีความเป็นไปได้ เพราะท่านรักทหารเรือเหมือนลูก ใครว่าทหารเรือไม่ดีไม่ได้ ถ้าทหารเรือทำผิด จะไม่ส่งไปให้คนหรือว่าหน่วยอื่นๆลงโทษ จะว่ากล่าวตักเตือนและลงโทษเอง การนับถือเสด็จเตี่ยเป็นเรื่องที่ลึกซึ้งมาก ไม่ใช่แค่ยกมือไหว้ แต่เหมือนกับส่วนหนึ่งของชีวิต เหมือนยังมีพระองค์บนโลกไม่ใช่แค่วิญญาณธาตุ มีคนทำหน้าที่เพื่อท่านเป็นจำนวนมาก ทั้งเปิดเผยและไม่เปิดเผย อนุปาทา จิตตัสสะ วิโมกโข จิตเป็นสุข เพราะรู้จักปล่อยวาง สำหรับเรื่องราวดวงพระวิญญาณเสด็จเตี่ย ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าหากมีข้อผิดพลาดประการใด ทีมงานช่องสาระธรรมต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะ และสำหรับท่านผู้ฟังที่อยากจะรับฟังตอนอื่นๆ ของตำนานเรื่องเล่าเกร็ดความรู้ เรื่องลี้ลับ สามารถเลื่อนลงไปดูในรายละเอียดด้านล่างของคลิป ในส่วนของพอดแคสต์ได้เลยค่ะ แอดมินได้อัปเดตตอนอื่นๆไว้ให้ทุกท่านได้รับฟังอย่างต่อเนื่อง ขอให้ท่านผู้ฟังทุกท่าน สุขกายสุขใจ บุญรักษา พระคุ้มครอง